สวัสดีครับ ผู้ใดสนใจครีมสูนเขางัวนะครับพี่น้องขวดละ240 บาทนะครับ ขวดหนึ่งเฮ็ดได้ประมาณ8โตฮอด10โตนะครับ อายุก็5มื้อขึ้นไปนะครับบ่เกิน45มื้อ240 บาทนะครับรวมส่ง แล้วก็มียาถ่ายพยาธิแบบลาดหลังนะครับ ขวดละ100 บาทนะครับ พี่น้องขวดหนึ่งใส่ได้กับน้ำหนัก250กิโลถึง300กิโลนะครับ เทลาดหลังเลยนะครับกำจัดพยาธิภายนอกภายใน เห็บไหเหลือบไล่นะครับ เห็บเหาเหลือบไล่ใน10นาทีนะพี่น้องออกเบิดนะครับ งัวท้องอ่อนท้องแก่ใส่ได้นะครับงัวควายก็คือกันนะครับ ผมลาดตอนผิวหนังแห้งๆนะครับ แล้วก็มียาไล่แมลงนะครับ ดอม่านะครับ ขวดขนาด100ซีซีนะครับ ขวดหนึ่งผสมน้ำได้20-30 ลิตรนะครับ ฉีดพ่นตามตัวงัวตามคอกได้นะครับ สนใจติดต่อบ่าวม็อบได้นะครับ เพจ Facebook บ่าวม็อบคนเลี้ยงควายนะครับ แล้วก็เบอร์โทร 0986302073 นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ มีบริการปลายทางนะครับ
สวัสดีครับพามาเยี่ยมชมนะครับ งัวฟาร์มอาจารย์นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ ครับผมนายคำรณนิลออครับ เจ้าของฟาร์มนิลออฟาร์มแบรนด์ก็ NANL ครับ ที่ตั้งของฟาร์มก็1/2หมู่1ตำบลดงมะลุมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรีครับ
ครับตอนนี้มีกี่ตัวครับอาจารย์ ที่เปิดขายตรงนี้
มี ถ้าใช้คำว่าเปิดขายก็เปิดขายทุกตัวเลยครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นงัวรุ่นก็ส่วนงัวรุ่นอย่างเงี้ยครับ ก็
ครับ
งัวที่ฟาร์มก็จะมันก็มีไม่มากนักแล้วครับ ก็ประมาณสัก30-40 ตัวก็ แล้วแต่คนลูกค้ากันแล้วกันครับ ว่าสมมติชอบตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ชอบงัวรุ่น
ครับ
ชอบงัวแม่ท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็จะเปิดขายทุกตัวแล้วแต่ชอบ
มีทุกรุ่น
ครับ
นะครับ
ก็มีทุกรุ่นแหละครับยานมมีหรือว่าเป็นแม่งัวมีอายุ หรือว่าแม่งัวสาวท้องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับก็มีก็แล้วแต่ชอบนะครับ
เดี๋ยวราคาก็เดี๋ยวไปดูเป็น
ครับมันก็ว่าไปตามเกรดงัวนะครับ
ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูตัวแรกก่อนนะครับ
ครับ ตัวนี้เป็นตัวผู้ครับ
ครับ
ตัวผู้เป็นลูกของไอ้ TK 202ครับ ลูกไอ้ทองแดง
ครับ
ก็จะเกือบ2 ปีแล้วครับ ผมก็จำไม่ได้
เป็น
นะครับ ก็จะเป็นลายหน่อย ก็เริ่มทับแล้วครับ ผมว่าเนี่ย
วัว
เพราะมันอายุก็คงจะใกล้ๆ2 ปีตก20 เดือนไงต้อง20 เดือนแล้วครับเนี่ย
ครับ
ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเกิดตอนเดือนไหน นะครับ มันก็จะมีเป็นสีกะๆแต่เรื่องแดงแดงเข้มดีครับ แดงเข้มโบดเลย
เรื่องโบ๊ทนี่โบ๊ทเข้มเลยนะครับ
ครับ ครับ อย่างนี้ผมก็เปิดราคาไว้ที่50,000 บาทครับ
50,000นะครับก็ถือว่า
ครับครับ
พร้อมผสมเลย
ก็คิดว่าได้แล้วครับ
ใกล้เคียงแหละนะครับ
ครับครับได้แล้วผมว่า เพราะว่ามันงัวประมาณสัก18 เดือนเนี่ย ผมว่ามันก็เริ่มเล่นลึงแล้วนี่มันเล่นลึงแล้วอ่ะ
ครับเมื่อเช้าเห็นเล่นลึงไปแล้ว
มันก็ใกล้ๆจะ 2 ปี แล้วครับเนี่ย คง20 ปี20 เดือนขึ้นนะครับเนี่ย
ครับแม่เขาเป็นสีอะไรครับอาจารย์
แม่ก็เป็นแดงครับ
แม่แดง
เป็นวัวแดง
พ่อล่ะครับ
พ่อก็ไอทีเค202ไอทองแดงน่ะเจ้าวัวแดงครับครับ
แดงใช่ไหมครับงัวแดงนะครับ
แล้วมาเป็นส่วนมากไอ้ทองแดงบางทีแม่แดงนะส่วนมากจะเป็นกะ
ครับ
จะเป็นกะกะมีกะกะไปปลายเอง
แต่กระดูกโครงสร้างดีนะครับ สูงน่าจะ140ปลายๆ150ได้นะครับ
กับแผงเหล็กมัน150กันนะแผงเหล็ก
โอ
นั่นน่ะแผงเห้ล็กมันจะ150มันก็จะ105เนี่ย150นะมันถึงแผงเหล็ก
ใกล้เคียงนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ
ประมาณนั้น
วัวปี66
ครับ 66ปีนี้67ก็เนี่ยกระชน2
นะครับ
ปีนะครับมันชนเดือนเกิดนั่นแหละเราไม่ได้รู้เดือนนะ
ครับ
เปิด93ครับตัวนี้
เบอร์93สูงยาวดีนะครับ
ก็พอใช้ได้ครับก็เป็นพ่อระดับคุ้มฝูงเรา
ถือว่าใช้ได้ ผมฝูงกับวัว ปรับพื้นฐานกับวัวไทย นะครับ
แต่เรื่องสีเนี่ยมา
ไทยลูกผสมบ้านเรา
มันก็จะไม่กะเหมือนตัวเดี๋ยวไปดูอีกตัวไงตัวใหญ่นะอันนั้นก็ลูกไอ้ทองแดงที่แกสองถ้าแดงแดงสนิทเลย
ครับ ครับ
แดงกิ๊บเลย
เดี๋ยวไปดูตัวผู้เล็กอีกตัวนะครับ
ครับตรงนี้มีผู้เล็กโบ๊ทครับ
เป็นเทาโบ๊ท เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้
จะได้ไปถ่ายทางนู้น
ๆมาดูอีกตัวนะครับเป็นเทาโบ๊ทนะครับ
ครับอันนี้เป็นลูกของไอ้โฮอินวันนะครับโฮอินวันมันเป็นสายไอ้แม็กซิก20
ไอ้ลูกแม่เทาตัวจ่ายลูกดีๆไหมครับ
อันนี้เบอร์21ครับแม่มัน
เบอร์21นะครับแม่
ก็เขาก็ พอได้อยู่
นี่นะครับเป็นเทา
ครับ
โบ๊ทนะครับเดี๋ยวให้ดู
เบอร์
เบอร์นะครับ
107
107นะครับวัวพึ่งหย่านมนะครับ
ครับยานกตีเบอร์
ตีเบอร์ได้ใบยังครับอาจารย์
ได้ใบมาแล้วครับ
ได้ใบมาแล้วนะครับ
ประมาณ 7-8 เดือนอะไรประมาณนี้
วัว 7-8 เดือนนะครับ เทาโบ๊ทนะครับ อาจารย์เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
อันนี้40,000ครับถ้าเป็นวัวหย่านมนั่นจะ40,000ครับ
40,000นะครับตัวผู้นะครับทุกสี
ครับก็จะอยู่ในเกณฑ์นี้หย่านมก็40,000ถ้ามันเลยปีไปแล้วอย่างไอ้ตัวนั้นก็50,000อย่างเงี้ยครับเลย 2 เดือนไปแล้วก็50,000
ครับ ครับ เทาโบ๊ทนะครับกระดูกหนาๆนะครับกระดูกดีนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่า น่าเก็บนะครับใครที่สายพัฒนา
ก็สมมติมีข้องัวแล้วจะเอาไปเสริมไว้อย่างเงี้ยครับก็ซื้อมาเล็กๆนี้ไว้
ครับ นะครับ
เอาไปแทนไว้ครับ ก็พอใช้ได้นะครับก็เป็นงัวพ่อถึงแล้วก็
พ่อคุมฝูงนะครับไปทำพ่อคุมฝูงได้สบายนะครับ ความมั่นเลือดร้อย ไปดูอีกคอกนะครับฝั่งนู้น เดี๋ยวมาดูอีกคอกหนึ่งนะครับ เป็นวัว
อันนี้งัวได้ปีนึงแล้วครับ
ปีหนึ่ง
12 เดือน
12 เดือนนะครับ
อันนี้ปี67ยังนู้น66ก็คงจะประมาณ10 เดือนกว่าๆเงี้ยครับคงจะ งัวจะเกิดปลายปีเนี่ยอันนี้67อันนั้น66อันนั้นคงปลายปีนะ
ครับ อันนี้พ่อไหนครับอาจารย์
อันนี้ไอ้ SF 806 ซามูไรนะครับงัวเทา มันไอ้ซามูไรมันก็จะเป็นลูกของไอ้สายรอฟอร์ด
ครับ
161นะครับไอ้รอฟอร์ดเขาก็เจ้าเนื้อ
สายลอฟอร์ดนะครับ
ครับ
อู้สวยนะครับ
ซามูไร SF 806
วัวปีก็
ครับ
เริ่มโชว์แล้วนะครับ
ปี 67นี่นะครับนะเริ่มแล้ว10 เดือนว่า10 เดือนนี่ก็เริ่ม
เห็นชัดแล้วนะครับนี่
เดี๋ยวก็เป็นสาวก็14 15 16 เดือนก็
ผสมแล้วนะครับ ยาวดีจังเลยนะครับนี่
ครับเนี่ยรุ่นนี้มี2 ตัวครับก็เหลืออยู่2 ตัวนี่แหละ
ตัวนี้เป็นวัวเทาไม่โบ๊ทนะครับ สวยมากนะครับ
นี้10102นี้1100
ตัวนี้ก็จะเป็นวัว ตีเป็นวัวแดงไหมครับอาจารย์อย่างนี้
ก็ผมจดทะเบียนก็เป็นวัวแดงนะครับ
แต่ไม่โบ๊ทนะครับ
ครับแดงไม่โบ๊ท
ตัวนี้เป็นลูกพ่อไหนครับ
ไอ้คารูพ่อมันเป็นวัวเทา
คารู
พอไปใส่แม่แดงแดงมันก็ไม่ตกแดงมันก็หนีเทาออกมา
คารูนะครับโอ้เริ่มชัดแล้วนะครับ
โอ้ครับ ครับ
อันนี้ปี66
ครับอันนี้ก็คงว่าจะชนปี
ครับ นะครับ เนื้อหนังกล้ามเนื้อออกชัดเจนแล้วนะครับ
ก็พอใช้ได้ครับ
ไปพัฒนาต่อนะครับสำหรับใครที่สนใจวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ
ครับงัวรุ่นใหญ่ๆก็มีแค่2 ตัวนี้ตรงนั้นก็จะเป็นงัวเล็กนะครับงัวที่อยู่ในฝูง งัว2 เดือน3 เดือน
ครับ อันนี้เปิดไว้ยังไงครับอาจารย์
นี่เปิดราคาตัว 11,000 ครับ ถ้าชอบก็เรื่องราคาเดี๋ยวก็คุยกันได้ก็ตั้งราคาไว้โดยประมาณ
ครับ
เท่ากันนะครับราคาเดียวกันนะครับ
110,000 บาทนะครับ
ครับ
ตัวละนะครับ นะครับ
แต่ถ้าท่านชอบเดี๋ยวก็คุยกันได้ครับเรื่องราคาขอให้ชอบงัวก่อน
ครับ ดูขอให้ชอบก่อนนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับ
ก็ปึกทั้งคู่นะไอ้นั่นมันตัวใหญ่ไปเลยตอนนี้อายุมันได้อายุไป
บึกเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวผู้อีกตัวนะครับ
ไอ้นี่ก็ ลูกไอ้ TK 202นะครับไอ้ทองแดงนะครับไอ้ตัวนี้ถ้าเรื่องสีเขาเน้นได้เลยล่ะ
ลูก TK
202ครับ
202นะครับทองแดง
นี่วัว 3 ปีแล้วครับปี64
วัวปี 64นะครับ อายุ 3 ปี
ครับ ก็จะติว่าเปรียวหน่อยนึงมันวัวไม่ได้ใส่ถุงแต่อะไรก็บางทีคนมาดูก็ทำฟุตฟัดฟุตฟัด เขาก็มาดูเขาก็ติเรื่องเปรียวเนี่ยก็แหมแต่เรื่องสีเขาก็ยอมรับ
สีนี่ต้องให้ 100% เลยนะครับ ตัวนี้แดงโบ๊ทเข้ม 100% นะครับ
แหม แดงฉ่ำเลย
แต่มันจะมีอาการแบบ เปรียวๆหน่อย
ก็จะเปรียวครับวัวถ้าคนไม่คุ้นก็จะทำเป็นฟุตฟัดฟุตฟัดใส่เขาได้อย่างผมอยู่ด้วยอย่างนี้มันก็อย่างเงี้ยไม่เป็นไรมันก็
นี่นะครับ แต่ถ้าแปลกหน้าหน่อยก็จะมีอาการหน่อย
ครับ แต่ถ้าเกิดเราไปปล่อยฝูงวัวนี่มันไปปล่อยฝูงมารอบนึงแล้วครับ ทีนี้มันสภาพมันหมดสภาพทับได้รอบนึง
ครับ
ลูกมันนะครับได้ ก็เลยเอากลับมาเลยก็ยาวเลย
ครับ
เพราะว่าถ้าขายไม่ได้ก็มันก็ต้องเอาไว้อย่างนี้ครับเผื่องัวมีปัญหาเรื่องผสมติดยาก
ครับ
ก็จะได้มาใช้บริการมัน ถ้าขายได้ก็ขายออกไปงัว2
เรื่อง
ตัวนะครับตัวผู้ใหญ่เนี่ยผมใจจริงนะผมอยากจะขายออกไปตัวหนึ่ง แล้วก็เหลือติดคอกไว้สักตัวหนึ่ง
เอาไว้ผสมจริงนะครับ
ครับไอ้พวกที่ผสมติดยากก็จะได้เอาไว้ผสมสักตัวนึง
นี่นะครับ นะอาจารย์ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ
ครับ ครับเบอร์โทรผมก็ 081-853-7595 ครับ
ครับผมเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวไปดูในแปลง
ที่ปล่อยแปลงครับก็ยังจะมีลูกงัวที่คานมอยู่นู่นอีก6-7 ตัว6 ตัวครับ
6 ตัว
ครับครับ แล้วส่วนแม่งัวก็เดี๋ยวไปดูเอาครับก็เปิดขายหมดเหมือนกันเหมือนเดิม
ได้นะครับ
ถ้าชอบแบบไหนก็เดี๋ยวดูครับ
ถ้าชอบก็เข้ามาดูนะครับ
ครับ
นี่นะครับ สีนี่โอ้โห
แม่
สี ชอบมากนะครับ แล้ว
ถ้าปล่อยฝูงมันก็ไม่เป็นไรครับมันพอมันมาอยู่อย่างนี้มันทำเป็นฟุตฟัดบางทีเห็นคนมาก็ทำเป็นสะบัด
อาจารย์เคยเอามาผสมยังครับ ตัวเมีย
ผมเอามา แม่หนึ่ง อีเบอร์ 08ครับ
ครับ
แล้วมันก็เงียบไปเราก็ไม่เห็นจะๆนะว่ามันทับอะไรเงี้ย แต่มันก็ทำเป็นรู้ว่างัวเป็นสัตว์เพราะว่าเวลามาทิ้งไว้มันทิ้งไว้นานทำเป็นอื้อเงี้ย
ครับ
ผมก็รอดูมันก็ไม่นานแล้วก็ผมก็ไปปล่อยแล้วล่ะเงียบไปครับ
ถ้าไปปล่อยคุ้มฝูงก็ไม่น่ามีปัญหานะครับ
ครับมันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าวัวเขาเคยไปปล่อยมารอบนึงแล้วที่ผมบอกถ้าเราปล่อยฝูงแล้วมันก็แล้วไป
ครับ อยู่ได้นะครับ
ทีนี้อย่างนี้ก็เวลาคนมามันคอกมันแคบเนี่ยมันก็ทำเป็นฟุตฟัดฟุตฟัดอะไรอย่างเงี้ยนั่นน่ะอย่างนั้นน่ะ
นี่นะครับ <laughs>
ถ้ามันแตกหน้าถ้าผมอยู่ยังก็ไม่เป็นไร
ครับ
มันก็ประมาณอย่างเงี้ยครับ